มันจะทำอะไรเหี้ย
ดูสิริกาตก
เหี้ยแม่งอย่างหลอนหน่อยเหี้ยเอ้ย มาวีนใส่คนอื่นได้เหี้ย
จริงไอ้บท
เร็วเร็วเร็ว
ดูดิมันจะทำอะไรดูดิดูดิดูดินั่นแหละน่ะ
กดติดกาย ดู
วายวายว
ตายโอ้ โอ้โอ้
วาย
โดน yes โดน yes
วาย
โอเค
วาย
ไอ้เหี้ย
วาย
ไปไป
วายเจ็บหนักเลยอ่ะ
เลยเลย
ตายดิตายดิ
กู
กูเดี๋ยวตายดิ
คนก็ไม่ไป
ในการกูขอการกูขอทางขอ
ไอ้ พี่ไหวเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหลอนไอ้เหี้ยอยู่มาว่าเมดเนาะไอ้เหี้ยเอ้ย เมดเล่นไม่ทันใจไอ้เหี้ยแย่งคลิปเมด
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
แย่งบัฟด่า ทำทุกวิถีทางไอ้เหี้ย
ไปไปไปกัน
เออช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยฮัลโหล
อย่างฮาไอ้เหี้ยแม่งจะหลุดอะไรวะนั่นน่ะ
โง่ๆเลยเฮีย
กูว่าแม่งลดดาวเนี่ยเอ้ยที่ครับเศษ ครับเศษ
จบเลยก็ได้เหี้ย รีบๆจบไอ้เหี้ยจะได้ไปตาต่อไปเหี้ยกูเหม็นที่หน้าป้าเลยเหี้ยเอ้ย
พี่เอ็มจะเล่นดับปะ เออพอดีเลยจะได้ไม่ต้องเอาปลาอีเกียนี่เขา
ไอ้เหี้ย
จบเสร็จแล้ว
จบ
จบไหม
แม่งยังหลุดนะไอ้เหี้ยป้าแม่งโคตรหลุดไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่เอรันดอร์เขาเล่นงี้เดดูไว้
ไม่ใช่มันไปลงติ๊กต็อกอีเนี่ยไอเด็กพวกนี้ไอเด็กเปรตเรียกฉันว่าพ่อกล้า
ไอ้เหี้ยไม่มี
พวกไม่มีสัมมา
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คารวะ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เป็นเกมเพื่อแก้เกม
พวกคิพวกป่านี่เหี้ยกูบอกเลยไม่
ก็ 801
mage ก็ไม่ mage ก็ carry แล้วแม่งจริงๆด้วยไอ้สัตว์แล้วแม่งเล่น
เอรันดอร์
carry แล้วเสือกไปทำตัวเป็น
ขาแปดตาย
mage ด้วยนะประเด็น
ไปหนึ่ง
ไม่เดินมาช่วยมันยิง
ไอ้
แหมอย่าพูดแบบไอเอ็มนะ
เหี้ยอย่างฮาไอ้เหี้ยเอ้ย ไหนดูดิไอ้เหี้ย มันเป็นยังไงฮะ โอ้ย
เกไอ้เหี้ย ถือสายแกเลย